Solo date นะคะ ฟังดูเหมือนกิจกรรมสำหรับคนโสด แต่จริงๆ แล้วมันไม่เกี่ยวกับเพศหรือสถานะความสัมพันธ์เลยค่ะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิง ผู้ชาย หรือเพศไหนนะคะ จะโสด มีแฟน หรือแต่งงานแล้ว คุณก็สมควรได้ใช้เวลาที่พิเศษกับตัวเอง เพราะ Solo date คือการพาตัวเองออกไปใช้ชีวิตเพื่อตัวเองค่ะ คือช่วงเวลาที่คุณไม่ต้องรอใคร ไม่ต้องทำตามความต้องการของใคร แต่ได้ทำในสิ่งที่ตัวเองอยากทำจริงๆ สวัสดีค่ะ สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามา นินนะคะ ที่นี่คือพื้นที่ของผู้หญิงที่อยากเติบโต และอยากเป็นตัวเองในเวอร์ชันที่ปังที่สุด หากใจเราตรงกัน กดติดตามนินไว้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ นินจะมาแชร์ไอเดีย Solo Date ที่เหมาะกับอากาศร้อนๆของบ้านเรา โดยจะแบ่งออกเป็นหัวข้อสั้นๆ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ หัวข้อแรกก็คือ ด้านการดูแลตัวเองค่ะ ที่นินเลือกมาก็จะมีไปนวดเพื่อคลายความเครียด นินขอแนะนำให้นวดน้ำมันนะคะ เพราะนี่จะให้ความรู้สึกผ่อนคลาย ซึ่งเหมาะกับการพักผ่อนมากกว่าการนวดไทยค่ะ หรือเราจะไปทำเล็บ ทำผม หรือจะทำสปาที่ห้องของตัวเองก็ได้ แบบว่าเปิดแอร์เย็นๆ เปิดเพลงสบายๆ จุดเทียนหอมกลิ่นที่ชอบ อาบน้ำอุ่นแบบช้าๆ ใช้เวลานี้ให้เป็นเหมือนพิธีกรรมแห่งการปล่อยวาง ทุกครั้งที่เราล้างตัว ลองจินตนาการว่าเรากำลังล้างความเครียดออกไปด้วย จากนั้นเราก็มาร์กหน้า หมักผม นั่งสบายๆบนเก้าอี้ แล้วก็แช่เท้าในน้ำอุ่น ที่เราใส่น้ำมันหอมระเหยลงไป อาจจะเป็นกลิ่นลาเวนเดอร์ กลิ่นมะลิ กลิ่นกุหลาบ ส่วนใครที่มีอ่างอาบน้ำ ความฟินก็จะยกขึ้นไปอีกระดับ คุณอาจจะใส่ bath bomb นมกับน้ำผึ้งเพื่อสุขภาพผิว หรือน้ำมันหอมระเหยกลิ่นที่ชอบลงไป นอนพักกายพักใจในอ่าง แล้วก็ปล่อยความเครียดให้มันละลายไปกับน้ำ บ้านนินไม่มีอ่างอาบน้ำนะคะ แต่ตัวเองก็ยังชอบทำสปาที่บ้านบ่อยๆ เพราะความรู้สึกของการดูแลตัวเอง มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับสถานที่ แต่มันอยู่ที่ความใส่ใจและการตั้งใจให้ความรักกับตัวเอง Solo date ไอเดียต่อไปก็คือ ด้านความรู้ค่ะ ฟังดูอาจเหมือนอะไรที่น่าเบื่อ แต่จริงๆแล้วไม่เลยนะคะ นินเลือกกิจกรรมที่ช่วยให้เราได้เรียนรู้ เปิดมุมมองใหม่ๆ โดยที่ยังรู้สึกสนุกและได้ใช้เวลากับตัวเอง นั่นก็คือการไปเดินเล่นที่พิพิธภัณฑ์ จะเป็นพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำ โบราณคดี ท้องฟ้าจำลอง หรือศิลปะไทยร่วมสมัยก็ได้ นอกจากจะได้เห็นสิ่งที่น่าสนใจแล้ว เรายังได้ความรู้และยังได้สนุกกับการถ่ายรูปอีกต่างหาก อีกหนึ่งอย่างที่น่าสนใจมากก็คือ การเข้าคลาสเรียนสั้นๆ หรือเวิร์กช็อปแบบวันเดียวจบค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคลาสเรียนภาษา คลาสลงทุนเบื้องต้น คลาสทำขนม เวิร์กช็อปบาริสต้า เวิร์กช็อปค็อกเทล หรือเวิร์กช็อปงานไม้ นินอยากชวนทุกคนค่ะ ให้ลองทำบางอย่างที่อาจไม่ใช่สิ่งที่เราทำเป็นประจำ หรือไม่ใช่เรื่องปกติในชีวิตประจำวัน แม้ว่าเราจะยังไม่ถนัด ยังไม่คุ้น หรือไม่เคยทำเลยสักครั้ง แต่นั่นแหละค่ะ คือโอกาสดีๆ ที่เราจะได้ลอง ได้เรียนรู้ และบางทีเราอาจได้แรงบันดาลใจใหม่ๆ กลับมาโดยไม่ทันตั้งตัวเลยก็ได้ กิจกรรมสุดท้ายที่นินอยากแนะนำก็คือการไปนั่งอ่านหนังสือที่ห้องสมุดค่ะ นอกจากจะไม่ต้องเสียเงินซื้อหนังสือแล้ว บรรยากาศที่เงียบสงบของห้องสมุดยังช่วยให้เรานิ่งขึ้น และกลับมาอยู่กับตัวเองได้มากขึ้นด้วย หัวข้อต่อไปคือ Solo Date ด้านความคิดสร้างสรรค์ค่ะ นินมีทั้งไอเดียที่ทำได้ง่ายๆที่บ้าน แล้วก็ไอเดียสำหรับออกไปข้างนอก เรามาเริ่มจากบรรยากาศในบ้านกันก่อนนะคะ ลองเปิดเพลงโปรดเบาๆในห้องครัว ร้องเพลงไปด้วย เต้นแบบสนุกๆ ระหว่างที่เรากำลังลงมือทำเมนูใหม่ๆที่อยากลองมานาน ไม่ว่าจะเป็นขนม เครื่องดื่ม หรือเมนูฟิวชั่นน่ารักน่ารัก อย่างอากาศร้อนๆแบบนี้นะคะ นินคิดถึงไอติมกับโยเกิร์ตแช่แข็งค่ะ แบบในรูปเหล่านี้เลย มันดูสดชื่นแล้วก็น่าอร่อยมากๆ เดี๋ยวรอถึงวันหยุดนินจะลองทำดูบ้าง หรือเราจะนั่งทำ Vision Board ด้วยการหาไอเดียจาก Pinterest IG หรือเพจต่างๆ ว่าอาทิตย์นี้ เดือนนี้ หรือปีนี้ เราอยากให้ชีวิตของตัวเองเป็นแบบไหน ส่วนไอเดียสำหรับออกไปข้างนอกนะคะ เราจะไปคาเฟ่วาดรูปค่ะ ที่นอกจากได้กินเค้กอร่อยๆแล้ว เรายังได้ใช้เวลาอยู่กับตัวเองจริงๆ และยังได้สนุกกับจินตนาการที่ไม่มีขอบเขตอีกด้วย ยังมีการทำเทียนหอม การจัดดอกไม้ หรือการออกแบบเคสมือถือให้ตัวเอง เมื่อเดือนก่อนนะคะ นินมีโอกาสได้ไปปั้นเซรามิก เป็นครั้งแรกในชีวิตเลยที่ได้ลอง และนินไม่คิดเลยว่าช่วงเวลาที่กำลังปั้นดินอยู่นะคะ ในหัวของนินไม่มีเรื่องอะไรผุดขึ้นมาเลย ไม่มีเรื่องงาน ไม่มีความเครียด ไม่มีอะไรให้ต้องกังวล มันโล่ง มันสบาย และรู้สึกได้เลยว่าใจของนินสงบนิ่งมากจริงๆค่ะ กิจกรรมทั้งหมดนี้นะคะ นอกจากจะมอบความเพลิดเพลินแล้ว มันยังพาเรากลับมาอยู่กับตัวเองอย่างสงบ เพราะในช่วงเวลาที่เรากำลังโฟกัสอยู่กับบางสิ่ง โดยไม่ต้องตอบแชทใคร ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องทำเพื่อใคร นั่นเลยค่ะ คือช่วงเวลาที่เราได้พักใจจริงๆ และเมื่อใจของเราสงบ ความสุขก็จะค่อยๆซึมเข้ามาอย่างเป็นธรรมชาติ โดยที่เราไม่ต้องพยายามเลยด้วยซ้ำค่ะ Solo Date ไอเดียต่อไปจะเกี่ยวกับด้านร่างกายค่ะ นินเข้าใจดีเลยนะคะว่าบางวันเราก็เหนื่อยจากการทำงานจริงๆ เหนื่อยจนไม่อยากทำอะไรเลย อยากแค่นอนนิ่งๆบนเตียง แล้วก็ไถมือถือทั้งวันทั้งคืน แต่น่าแปลกมากเลยค่ะ เพราะการไม่ขยับตัวเลยทั้งวัน กลับทำให้เรารู้สึกเหนื่อยกว่าเดิมอีก เพราะแม้ว่าร่างกายจะไม่ได้ใช้พลังงานอะไรมาก แต่สมองของเรากลับไม่เคยหยุดคิดเลยค่ะ ยิ่งเราอยู่เฉยๆ ความคิดฟุ้งซ่านก็ยิ่งไหลเข้ามา ทั้งเรื่องงาน เรื่องชีวิต หรือแม้แต่เรื่องที่ยังมาไม่ถึง มันจะวนเวียนอยู่ในหัวเราเต็มไปหมด ในขณะที่การลุกขึ้นมาขยับร่างกาย ไม่ว่าจะเป็นการยืดเส้นเบาๆ เดินเล่นรอบบ้าน หรือแค่เปิดเพลงแล้วขยับตามจังหวะ กลับช่วยให้เรารู้สึกมีชีวิตมากขึ้น เรายังสามารถพาตัวเองไปเดทที่คลาสโยคะ ที่ได้ทั้งการยืดร่างกาย และความสงบในจิตใจ หรือจะไปลองคลาสพิลาทิส เต้น pole dance แบบสนุกๆ หรือแม้แต่ปีนเขาจำลอง เพื่อเติมพลังแบบ adventure ก็ได้ค่ะสำหรับนินนะคะ การนอนนิ่งๆ แล้วไถมือถืออยู่บนเตียงทั้งวันทั้งคืน ไม่ใช่การพักผ่อนที่แท้จริงนะ นินคิดว่าการพักผ่อนที่ดี คือการทำให้ตัวเองได้ยิ้ม ได้หัวเราะ ได้ฟังเสียงในใจของตัวเองชัดขึ้น ว่าเราต้องการอะไร เรากำลังรู้สึกยังไง และเราจะดูแลตัวเองยังไงในแต่ละวัน สุดท้ายนี้คือโบนัสค่ะ ว่ามีที่ไหนบ้างที่เราสามารถไปคนเดียวได้เพลินๆ แบบไม่ต้องโดนแดด ไม่ต้องโดน PM 2.5 นะคะ ก็จะมีโรงหนัง พิพิธภัณฑ์ต่างๆ ท้องฟ้าจำลอง คาเฟ่บรรยากาศดีๆ ที่เราสามารถนั่งอ่านหนังสือเล่มโปรดได้แบบสบายๆ ร้านอาหารที่อยากลองมานานนะคะ ไม่ว่าจะเป็น breakfast lunch brunch หรือว่า dinner สุดท้ายก็คือห้างสรรพสินค้า ที่เราจะพาตัวเองไปเดินเล่น ลองเสื้อผ้าสวยๆ ถ่ายรูปนู่นนี่นั่น แบบไม่ต้องเร่งรีบ แบบไม่ต้องสนใจใคร และทั้งหมดนี้นะคะ ก็คือไอเดีย Solo Dates ที่นินอยากชวนทุกคน ลองพาตัวเองออกไปเจอสิ่งใหม่ๆ ออกไปใช้เวลากับตัวเองอย่างตั้งใจ เพราะการออกเดทกับตัวเอง คือการแสดงความรัก ความใส่ใจ และการสร้างความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นกับตัวเราเองค่ะ นินเชื่อว่าการอยู่กับตัวเอง คือรากฐานของความสัมพันธ์ที่ดีที่สุดในชีวิต เมื่อเรารู้จักตัวเอง เข้าใจตัวเอง เราจะรู้ว่าอะไรที่เหมาะกับเรา และอะไรที่เราควรเลือกเก็บไว้ในชีวิต ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันจนถึงตอนนี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่ในวิดีโอถัดไป นินขอให้ทุกคนมีวันที่ดี สวัสดีค่ะ